ที่เจอมาเนี่ยขยะแย่สุดคือเศษอาหารแล้วก็มีเป็นผ้าอนามัยเป็นสัตว์ที่มันเน่าครับ
เป็นขวดยาขวดน้อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นถ่านถ่านไฟฉายอ่า power bank อย่างเงี้ยค่ะ อันตรายนะคะทีมันอาจจะเกิดทำให้ประกายไฟขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ขยะที่แย่ที่สุดที่เคยปะมาก็คือเข็มฉีดยานะครับไม้จิ้มฟันไม้เสียบลูกชิ้นก็มีมีผลเหมือนครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าถูกมันมันรู้สึกเจ็บแต่บ่น่ากลัวเต้าเข็มฉีดยาครับมีบาดแผลขึ้นมากลัวเป็นประเภทติดเชื้อครับถ้าเกิดการติดเชื้อก็เป็นเรื่องใหญ่อะครับ
ในหนึ่งวันเนี่ยนะคะขยะจะเข้ามาประมาณเก้าหรือสิบตันนะคะต่อวันมันจะเข้ามาจากสองสามฝั่งเนาะก็จะเป็นของฝั่งสวนสักแล้วก็สวนดอกค่ะแล้วก็ไอของเกษตร ไม่เหี่ยค่ะ
หนึ่งวันครับตอนเช้าปุ๊บพอถึงมาปุ๊บรอขยะเข้ามาจากปุ๊บจะได้รู้ว่ามากี่ตันกี่ตันครับแล้วก็ขึ้นอยู่แนวหน้าคัดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงประมาณสามโมงเย็นครับ
หน้าที่ของพี่เขาคือคือแบบคัดแยกนะครับคัดแยกขยะ ขั้นแรกนี่ก็คือแบบกรีดถุงกรีดถุงขึ้นรางเนาะแล้วก็มาถึงรางพี่เขาคือด่านที่สองด่านที่สองนี่คือคัดแยกแบบขวดพลาสติกกระป๋องอลูมิเนียมอย่างนี้เนาะแล้วก็เป็นอินทรีย์แล้วก็ด่านที่สามนี่ก็คือ จะเป็นการการอัดก้อนค่ะนำเศษ ขยะ เศษถุงพลาสติกเนาะไปอัดก้อนค่ะเป็น อาร์ ดี เอฟ เป็นเชื้อเพลิงเออขยะที่ผ่านที่ผ่านการคัดแยกนะคะจะสามารถไปไปทำเชื้อเพลิงได้ประมาณแปดตันนะคะ สำคัญสำคัญก็ตรงที่ว่าเราลดนะคะลดขยะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนจากขยะเปลี่ยนจากเศษเศษพลาสติกเนี่ยคือเรามาใช้แบบเป็นเชื้อเพลิงได้เปลี่ยนเป็นแก๊สเติมรถของสีม่วงในมอค่ะอ่าถ้าถ้าลดลงนะคะ ก็จะส่งผลดีกับแวดล้อมสิ่งสิ่งแวดล้อมกับ พนักงานทุกคนแล้วก็เด็กๆทุกคนน้องๆทุกคนด้วยค่ะ ก็ก็ดีใจเนาะที่ว่าได้มาอยู่ในส่วนนี้ที่ทำให้แบบลดลดหลายๆอย่างเนาะลดขยะลดอะไรอย่างช่วยๆกันเจ้าแต่ถ้ามามีส่วนนี้ตัวเลือกส่วนน้อยเนาะบางคนก็มองมองแย่เนาะแต่แต่เราบ่ได้มองแบบนั้นค่ะถ้าบ่มีคนมาเก็บบ่มีคนมาแปรสภาพให้ แล้วจะเกิดอย่างขึ้นค่ะแล้วคุณจะไปทิ้งตรงไหนการที่อยู่ตรงนี้เนาะ อย่างน้อยก็เป็นฟันเฟืองน้อยๆที่จะทำให้ช่วยในการเกิดการเปลี่ยนแปลง
อยากจะฝากว่าถ้าขอต้นทางถ้าเป็นไปได้นะครับ ขวดก็คือขวด อี ซี คือ อี ซี พวกนี้ครับบ่อยากให้รวมกันครับมันมันถึงขั้นตอนคัดแยกนี่มันมันยากอะครับคนที่เปิ้นรวมมาอาจจะเปิ้นแบบมีเวลาที่จะคัดแยกครับ
อ๋อคืออยากให้อยากคือให้แยกแยกเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นส่วนดีกว่าครับเวลาเวลาทำอะไรมันจะได้จะไม่ได้ลำบากครับมันจะได้ง่ายครับเนาะ ขนเวลาขนส่งขนถ่ายอะไรมันจะได้สบายครับจะได้ง่ายกว่าการการทำงานของพวกผมครับ
สุดท้ายไม่มีอะไรมากค่ะช่วยคัดแยกขยะกันด้วยนะคะ